สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เนี่ยผมจะเป็นการต้อนรับเข้าสู่ War Robot แปดจุดสี่ อย่างเป็นทางการเย้ อ่า War Robot แปดจุดสี่ ครับผมหรือว่า มี <laughs> War Robot Pirate of the Solar System ครับผมแปลเป็นไทยก็คือโจรสลัดแห่งระบบสุริยะจักรวาลโอ้โห เฮ้ยโจรสลัดครับผม ก็จะออกปล้นนะนี่ ในอีเวนต์นี้เนี่ยผมก็จะมีของอะไรต่างๆมากมายเลย แต่ว่าพระเอกของเรานะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้เลย หุ่นมาสเฮ้ยหุ่นมาครับผมมันเป็นหุ่นที่สามารถถอดป้อมปืนได้อะอย่างที่ผมเล่น test ให้เพื่อนๆได้ดูไปหลายรอบแล้วนะ สามารถถอดป้อมปืนยิงออกไปได้กระโดดไปได้ครับผมมีตัวเล็กออกไปโหแล้วตัวเล็กนี้แม่งยิงแรงด้วยอ่ะเฮ้ย คือมันไม่ได้มากันเล่นๆเว้ย นี่ครับผมมาอยู่ที่ เอ็ม เค สอง แล้วผมเลเวลหนึ่งนะเลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะเฮ้ย แล้วก็ speed อยู่ที่ ห้าสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมนี่ขนาดไม่ได้ถอดตัวเล็กนะถ้าเกิดถอดตัวเล็กออกไปครับผม speed มันจะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็โล่เว้ยอันนี้คือแบบเฮ้ย นี่เวลหนึ่งเลย เอ็ม เค สอง ไว้ หนึ่งแสนสองหมื่น อ่ะผมว่าถ้าเกิดแบบ เอ็ม เค สาม เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแสนห้าได้นะซึ่งแบบเฮ้ยมันนี่มันไม่ได้มาเลยมันมาจริงจังเว้ยอ่ะ โอ้แล้วแบบ damage เว้ยจากไอ้ตัวเล็กเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง โอ้โห โคตรเยอะเลยและอีกอย่างหนึ่งครับผมปืนเฟนเทอร์ เวลหนึ่ง เอ็ม เค สอง เหมือนกันครับผม damage อยู่ที่นั้นละ สองพันสี่ร้อยสิบ เอ้ย สองพันสี่ร้อยหนึ่ง อื้อหือ อันนี้ก็ โหดมากแรงมากว้าวโอ้โหแล้วแบบเฮ้ยทั้งหุ่นทั้งปืนเว้ยมารอบนี้คือแบบ มันจริงจังมากๆอ่ะ แรงมากๆแค่นี้เออแต่ว่ารอบนี้ยังดีนะผมมันมีแค่ปืนกลางอันเดียวเว้ยถ้าเกิดไอ้เราก่อนๆมีทั้งแบบปืนอยากปืนกลางปืนเบาโอ้โหอัพกันตายแล้วแบบกว่าเพื่อนๆแต่จะได้ชิ้นส่วนมา อืม <laughs> จบอีเวนต์นะอีเวนต์หน้าสองอีเวนต์รวมๆกันนะ <laughs> นี่ครับผมอ่าและมีอีกอันนึง พลขับครับผมกัปตันคลายเว้ยเฮ้ย skill ของกัปตันคลายครับผมจะทำให้ไอ้เจ้าตัวเล็กของเจ้ามาเนี่ยยิงรัวขึ้นและแรงขึ้น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบใช้ได้ครับผมค่อนข้างที่เยอะพอสมควรนะโอ้ แล้วมาดูกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรอีก นั่นก็คือยานแม่เว้ย Frozen Scorn เอ้ยความสามารถของมันครับผมทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยช้าลงรับ damage เพิ่มขึ้นอ่า มันจะออกแนวแบบนั้นหรือเปล่าวะไอ้ Gravity ใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันน่าจะแบบทำงานคนละอย่างกันนะแต่ว่ามัน มันมันมันตอนแรกมันมีป้อมปืนสำหรับการยิงด้วยแต่คราวนี้เขาตัดไปครับผมกลับกลับกลายเป็นงานยิงมีป้อมปืนป้องกันสองอันแล้วก็ป้อมปืนไอ้ป้อมปืนฝ่ายสนับสนุนสองอันเออ อันนี้ก็คือแบบเน้นแบบ ป้องกันเราครับผม support เราอะไรอย่างนี้นะไม่เน้นโจมตีไม่เน้นยิงแรงเพราะว่าเจ้าตัวของมันเองเว้ยกัดกร่อนวินาทีละ หกพัน แล้วตอนนี้อยู่ที่เลเวลสี่สิบห้า แล้วแบบ มันมันไม่ใช่ห้าวินาทีเหมือนปกติครับผมถ้าเกิดตันเนี่ยมันจะแบบยาวมากๆตอนนี้เวลสี่สิบห้าเว้ยทำงานที่ หกจุดห้า วินาทียิงปึ้มไปโอ้โหแบบเป็นวงอยู่อย่างนั้นอ่ะสี่สิบห้า หกจุดห้า วินาทีนะว้าวแล้วกัดก่อนกัดก่อนไปเรื่อยๆ หกพัน ต่อวินาทีครับผมโอ้โหผมว่าไม่ต้องมีป้อมปืนก็ได้ปะ <laughs> แค่ตัวความสามารถของมันก็แรงแล้ว แล้วก็มีไททันครับผมไททันใหม่อินทรา เป็นคราเครนอินทราคราเครนมหาวชระคราเครนวชระโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันมันอยู่ในไหนนะ นี่ครับผมมันอยู่ในกล่องอีเวนต์เว้ยแต่ว่ามันมาแบบมันเป็นงี้อีกแล้วอะ กล่องอีเวนต์สามร้อยเนี่ย อืมนี่ครับผมในหุ่นเลยในรางวัลปกติครับผมมันก็จะมีนี่เลยวัชระธรรมดาแกน balance reactor ครับผมแล้วก็ Gravity Amplify ยานแม่ นอสไลท์แล้วก็มีชิ้นส่วนของ Frozen Scorn เพียบเลยมีเพทีนิดหน่อย สำหรับกล่องหายากนะครับผมก็จะมีเลยอินทราธรรมดานะเฮ้ยแล้วก็มี Damage Controller ครับผม Anti Jam อันตัวนี้ครับผมใส่ยานแม่ปุ๊บเวลาเรายิงยานแม่ใส่ตัวเราเนี่ยมันจะลบล้างเอฟเฟกต์ต่างๆครับผมลบล้างเอฟเฟกต์ blind ลบล้าง ลด damage ล็อกขาอะไรต่างๆครับผมลบล้างให้หมดเลยใครมาแจมไม่ให้แจมแล้วก็มีมหาวชระครับผมคาเคลนมหาวชระเอ้ยแล้วก็คาเคลนวชระแหม มหาวชระก็ไม่ได้นะแล้วก็มี เพทรอนครับผมโดรนที่ผมเพิ่งแจกไปอื้อและนี่ครับผมในกล่อง ในตำนานก็จะมีคราเคลนมหาวชระคราเคนอินทราแล้วก็คราเคนวชระครับผมเฮ้ยมันเท่จริงๆครับผมถ้าเกิดผมได้มาเนี่ยแบบ มันจะต้อง มันจะต้องแบบต้องเอามาเล่นหรือเปล่าวะ <laughs> มันเท่อะเฮ้ย แล้วแบบเลือดเยอะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโหถ้าเกิดใครได้คราเคลนตัวนี้ไปครับผมเวลปกตินี่เวลแปดเวลเก้าเลือดเยอะกว่าแล้วมั้งเนี่ยเยอะกว่าเวลแบบยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย สำหรับในกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็จะมีนี่เลยพระเอกของเรามาสแล้วก็มีเซราครับผมเฟนเทอร์ฮัสซาดสีนู่นนี่นั่นนะนี่กัปตันคลายครับผมมีวิกตอเรียบีนะทำให้เซราฟครับผมบินเร็วขึ้นแล้วก็บินนานขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เลยแล้วก็น้องนะครับผมเคทโอคอนเนลเฮ้ยน้องเคทโอดอนเนลอ่าทำให้ปืนล็อกดาวน์เนี่ย ยิงแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะปืนด้วยนะงี้เอาไปใส่เอเรียนดีกว่าป่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใช้ได้ทุกอย่างเงี้ย ใช่ไหมนี่คือแบบเฮ้ยขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใช้เฉพาะปืนล็อกดาวน์อืมเผาซ่าอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าใช้คู่กับปืนใหม่เฟนเทอร์อย่างเงี้ยเหรอยิงแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ อืมจะ work หรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจดูนะถ้าจะมีจะใช้เอเรียนหรือว่าจะใช้น้องเคสของเรา แล้วก็มีผมชิ้นส่วนเซราฟต่างๆปืน โอโอเฟนเทอร์คัสซาดครับผม โทเค็นนิดหน่อยแล้วก็บีทอแล้วก็ อี พี จี พันห้าเฮ้ย power cell ห้าพัน อะไรเนี่ย นี่นะตอนนี้แบบมันอัดคลิปช่วงเช้าผมก็อาจจะแบบมึนๆได้ <laughs> <laughs> แล้วก็กล่องหนึ่งร้อยครับ ก็จะมีของนิดนึงก็มีอโนเซราครับผมน้องทิกซี่โฮปอ่ะฮิวเร็วขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีด็อกเตอร์ออตโต้ครับผมทำให้ปืน พลังงานต่างๆเนี่ยนะปืนพลาสมาเนี่ยยิงรัวขึ้นครับ แล้วมีเปอร์เซ็นต์ปืนมีอโนดีเครดีเครธรรมดาไบรท์ฮัตซาร์ครับผมมี skin พิเศษ Eldritch Blight ด้วยที่ผมเพิ่งแจกไปเหมือนกัน <laughs> ล่าสุดนี้โอเค อ่านี่ครับผมแล้วก็มีตึ๊ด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 ต่างๆเยอะแยะเลยอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมมีทองนู่นนี่นั่นนะดูแล้วกล่องร้อยห้าสิบเว้ยเป็นกล่องที่น่าติดตามแล้วก็น่าเปิดที่สุดแล้วผมว่าส่วนตัวผมนะเพราะว่าเฮ้ยไททันเนี่ยมันมันแม้ว่าเราจะได้มาเว้ยแต่ว่ามันอัพโคตรยากเลยอะ โอ้ใช้ พี ที เป็นหมื่นเว้ยถ้าเกิดจะอัพตันเว้ยหมื่นกว่าๆเว้ยเฮ้ยแล้วปืนอีกถ้าเกิดได้ปืนมาอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ปืนนี่เราก็สามารถเอาไปใส่พวก ลูชาดอได้เว้ยปืนตัวนี้นะน่าจะ work นะ work นะเพราะมันกระโดดเข้าไปยิงใกล้ๆกับจออย่างเงี้ยโอ้เสร็จเฮ้ยแล้วส่วนหน้าลงจอดเว้ยว่าเป็นเนี่ยเป็นแบบซากยานเป็นเศษดาวต่างๆครับผมอยู่ข้างหลังเลยเดี๋ยวขยายให้ชัดก่อนนี่เห็นไหม ไปดูข้างหลังนี่ครับผมมีดาวแดงๆดูดิมีลาวา <laughs> เฮ้ยสวยนะแล้วมีธงโจรสลัดรูปอะไรเนี่ย ดูออกไหมรูปอะไรเพื่อนๆ เออรูปอะไรวะ <laughs> เฮ้ยถ้าเกิดแบบยังไงเฮ้ยคอบบ้าเหรอที่มีปืนเป็นไอ้ปืนฟิสิกส์ไซโคนเนี่ยเหรอใช่ไหมโหจะแล้วเพื่อนๆจะรู้จักกันไหมเนี่ยอ่ะโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆรู้มันคืออะไรให้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ อะไรอ่ะเนี่ยไอ้ธงเนี่ย <laughs> โอเคโอเคครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าปืน Eldritch Blight ที่ผมแจกไปเนี่ยทั้งห้าคนเนี่ยใครจะเป็นคนได้ไปครับผมไปกันเลยว้าวโอเคผมมาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าเฮ้ย ใช้เว็บไซต์เดิมเลยนะครับผม comment picker dot com ครับแล้วก็มาที่วิดีโอให้ผมให้เพื่อนๆได้ลง ไอ ดี เอาไว้นะจ๊ะ คัดลอกที่อยู่มา เอามาวางไว้ในช่องนี้เลย ป๊าบ อืม ทำไมไม่มาโอเคโอ้โห Filter Duplicate User ครับผม แล้วก็ Include Replace Filter Comment ครับผม มันจะต้องมี hashtag ดี เอ็ม บี แอล เท่านั้นนะเว้ยเฮ้ยถึงจะลุ้นรับรางวัลครับผมระบบจะสุ่มหาเจอนะ แล้วเราจะมาดูกันดีกว่าว่า จะมีผู้โชคดีอยู่ทั้งหมด กี่คน มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนครับผม อ่าที่ทำถูกกติกาครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าคนแรกที่จะได้ Eldritch Blight ไปเนี่ยคือใครครับ คนแรกคือ ปึ๊บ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 โอ้เพื่อนจากญี่ปุ่นครับผม congratulations เย้นะ ก็ญี่ปุ่นมาเลยจ้า ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผม เอ็น วัน เอ็น วัน อ่าไม่มีครับผมก็ได้ไป <laughs> เอ้ยเป็นเสียงใหม่เป็นเสียงใหม่ คนที่สองครับผมที่จะได้ Eldritch Blight ไป คือ Super Killing รอยาวๆไปครับก็ได้ไป อ่า <laughs> อ่ามาดูครับผม แปด เค แปด เค อ่าไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป <laughs> เออคนที่สามครับผม Eldritch Blight อันที่สามจะเป็นของ ของใครนะ อันที่สามครับผมคุณกสิดิตโบสียินดีด้วยครับถ้าหิวไปกินข้าวถูกต้ม ไหน เออเออ ปึ๊บเข้าให้ครับผม เอฟ ซี เออตึ๊ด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 ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป โอเคคนที่สี่ละครับ Eldritch Blight อันที่สี่ใครจะเป็นเจ้าของเนี่ย ใคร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 คือคุณ U Gaming Confederation yeah อ๋อ โอเค บี เอส นะครับ บี เอส จุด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 ไม่มีซ้ำผมก็ได้ไป อ่าอันสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ยอันสุดท้ายเป็น ของคุณสมศักดิ์ดังมายินดีด้วยนะครับ ไอ โอเค หก วาย คุณคุณหรือเปล่าเนี่ย ตุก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  ตึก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 โอเคครับผมไม่ซ้ำก็ได้ไป ผิดอัน <laughs> เฮ้ยกดผิดปุ่มมาบอกที่สุดเอาใหม่ เย้โอเคครบแล้วครับผมทั้งห้าคนนะก็ยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าคนด้วยนะครับผม แล้วเรามาคอยดูครับผมว่าจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆครั้งต่อไปครับผมเพราะว่าตอนนี้ เข้าสู่ War Robot แปดจุดสี่ อย่างเป็นทางการแล้วว้าวเฮ้ยก็มีของอย่างที่ ดีๆอย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปตอนต้นคลิปครับผมมันสุดยอดมากๆเลยอ่ะเฮ้ย ทั้งหุ่นใหม่ปืนใหม่ครับผมแล้วก็ปืนก็ไม่ได้เยอะครับผมมีสิทธิ์ได้ง่ายกว่าไออีเวนต์ก่อนเว้ยอีเวนต์ก่อนมันเป็นปืนสามแบบอ่ะ แล้วมันแบบจะเศษปืนอันนู้นเศษปืนอันนี้เศษปืนอันนั้นเฮ้ยแล้วกว่าจะรวมกันได้อันหนึ่งมันไม่ได้ไงคราวนี้ครับผมมันมีเศษปืนแค่อย่างเดียวก็คือไอ้เศษปืนใหม่อ่ะมีอันเดียวแต่ว่ามันก็มีเศษปืนเก่าๆมาด้วยป่ะไอ้พวกปืนน้ำเขียวเข้ากอดเนี่ย นั่นนะแต่ผมว่ามันจะได้ง่ายขึ้นครับผมหุ่นตัวนี้กับปืนอันใหม่อ่ะหุ่นมาสกับปืนอันใหม่ครับผมแล้วอย่าลืมนะผมตอนนี้ผมมีลิงก์ ที่ทาง War Robot ผมเขาแจกหุ่น หนึ่งพัน ตัวไว้แจกหุ่นมา หนึ่งพัน ตัว ไม่แน่ใจว่าเขาจะปิดรับสมัครหรือยังเพื่อนๆสามารถลงไปลง ไอ ดี กันได้นะผมใน โพสต์ชุมชนในโพสต์ชุมชนนี่เลยอันนี้เลย อ่านี่อันนี้ครับผมโพสต์ชุมชนนี้นะนี่ผมได้ ลงเอาไว้นานไหนวะเนี่ยนี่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 อันนี้เลยครับผมกดลิงก์เข้าไปครับลองดูนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้ลงก็สามารถไปลงกันได้นะครับผมโอเค ยังไงก็วันนี้ผมขอตัวก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ยินดีกับโพสต์โชคดีด้วยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> บอลเลย <laughs>